สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ กับทีเด็ดบิ๊กจอร์สประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนะครับ เหมือนเดิมครับ วันนี้บิ๊กจอร์สจะมาเดินชิปสูตรบาคาร่าของบิ๊กจอร์สเองนะครับ โอเค ก่อนอื่นเลือกโต๊ะก่อนแล้วกันครับบิ๊กจอร์สเล่นของ เอ เอ็ม บี นะครับ ค่าย Sexy Game ครับ เอาเป็นโต๊ะสองแล้วกันครับ บิ๊กจอร์สแนะนำนะครับ เลือกโต๊ะที่ไพ่ติดๆกันนะครับ โอเค ทันนะครับ เปิดนี้ใส่เพย์ไปเลยครับ วันนี้บิ๊กจอร์สจะเดินจุดละร้อยนะครับ เพื่อเป็นแนวทางครับ โอเค เปิดไพ่ครับ Player board ครับ แบงค์หกแต้มครับ โป๊เพมา โป๊สิบครับ ขึ้นขาโป๊สิบครับ สุดยอด รู้สึกสัญญาณเน็ตจะไม่ดีนะครับ เดี๋ยวบิ๊กจอร์ส refresh แป๊บหนึ่ง โอเค ตัวนี้บิ๊กจอร์สเบิ้ลชิปนะครับ แทง banker เบิ้ลชิปครับ โอเค เปิดไพ่ครับ Player เจ็ด แบงค์ไม่มีแต้มครับ โป๊แปดครับ โอเคครับ ผ่านครับ เปิดแรกผ่าน เปิดที่สองนะครับ ผ่านนะครับ บิ๊กจอร์จเก็บมาหนึ่งจุดแล้วนะครับ สกอร์ไม่มีจริงครับ แดงมีสองตัว บิ๊กจอร์จไม่เชื่อครับ เรากลับมาดึงแดงครับ กลับมาเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยใหม่นะครับ บิ๊กจอร์จเล่นของเล่นเว็บของ เอ เอ็ม บี นะครับ อยู่ในค่าย เกมนี้อยู่ในค่าย Sexy Game ครับ เว็บชัวร์ครับ โอเค เปิดไพ่ครับ Player board Player หนึ่งครับ แบงค์ห้าครับ โป๊เพมา โป๊สี่ครับ โป๊แบงค์ครับ ขาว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 จริงๆด้วยครับ เรียบร้อยครับ สกอร์ไม่มีจริงครับ สองจุดแล้วครับ บิ๊กจอร์จบิ๊กจอร์จดึงแดงอีกเหมือนเดิมครับ ไม่จำเป็นต้องเดินจุดละร้อยเหมือนบิ๊กจอร์จก็ได้นะครับ ตามกำลังเราได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นห้าร้อยพันสองพันเราเดินได้หมดครับ สูตรของบิ๊กจอร์จโอเค เปิดไพ่ครับ Player หนึ่งครับ แบงค์สามครับ โป๊เพ โป๊เจ็ดโอ้โหแปดหลังครับ เจ็บแสบตัวนี้ แต่ไม่เป็นไรครับ สูตรบิ๊กจอร์ดเอาอยู่นะ ครับ
D J Ray Cobbs.
เบิ้ลชิปดึงเพครับ บิ๊กจอร์ดดึง player เบิ้ลชิปนะครับ เว็บที่บิ๊กจอร์ดเล่นอยู่นะครับ เอ เอ็ม บี ครับ เว็บนี้ฝากถอนชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ มีโปรด้วยนะครับ ตอนนี้ฝากแรก หนึ่งร้อยห้าสิบ แถมฟรีๆ อีก ห้า สิบบาทนะ
D J Ray Cobbs Remix.
ครับ สนใจ add ไลน์หาบิ๊กจอร์ดนะครับ J O S S underscore แปดสิบแปด ครับ ไลน์บิ๊กจอร์ด เปิดไพ่แล้วครับ Player Board แบงค์สี่ครับ โปเพ โปสามครับ เป็นรองสี่ครึ่งครับตอนนี้ โอ้โห เป็นรองจริงๆครับ สองจุดแล้วครับ บิ๊กจอร์ดโดน ไม่เป็นไรครับ เอาอยู่ครับ เบิ้ลชิปครับ เมื่อกี้เราโดนสองร้อยแล้วก็เบิ้ลเป็นสี่นะครับ เบิ้ลเป็นสี่ร้อยเลยครับ เปิดนี้
D J Ray Cobbs.
โอเค เปิดไพ่ครับ เปิดเจ็ดคนละตัวครับ โป๊ะ ไม่รู้แล้วครับ ไพ่เปิดเน็ตช้าไปแต่ บิ๊กจอร์ดกินไปแล้วครับ ผ่านครับ เปิดนี้บิ๊กจอร์ดเก็บมาสามจุด แล้วครับ
D J Ray Cobbs Remix.
รู้สึกจะเป็น banker มาเลย เสียตรงนิดหน่อยนะครับ ยังไม่พอครับ ดึงต่อครับ โอเคครับ เปิดไพ่ครับ Player Player หนึ่งครับ แบงค์สามแต้มครับ โป๊เพครับ โป๊สี่ โอ้โห เป็นรองครับ เป็นลมด้วยครับตอนนี้ โดนครับ เบิ้ลชิป ดึง player เบิ้ลชิปนะครับ เปิดนี้ ดึง player เบิ้ลชิปเป็นสองร้อยนะครับ ตอนนี้เว็บที่ บิ๊กจอร์ด เล่นอยู่นะครับ ของ เอ เอ็ม บี ค่าย Sexy Game นะครับ ฝากถอนชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ โอเค เปิดไพ่ครับ Player บล็อกแปดครับ ชิวๆ ตอนนี้บิ๊กจอร์จเก็บมาได้ทั้งหมด สี่จุดแล้วครับ เอ่อ อีกจุดหนึ่งแล้วกันครับ ดึงเพย์โอเค เปิดไพ่ครับ Player สี่ blank เจ็ดครับ เป็นรองสี่ครึ่งตอนนี้โป๊ play มา โป๊ห้าครับ สบาย เอาอยู่ครับ สูตรของบิ๊กจอร์จพอแล้วครับ ห้าจุดวันนี้ครับ
D J Ray Cobbs.
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ สนใจเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ของบิ๊กจอร์จนะครับ นี่ครับกลุ่ม วี ไอ พี บิ๊กจอร์จมีทั้งการวิเคราะห์บอลเทคนิคการเดินชิปบาคาร่าให้บอลสดมีทุกอย่างครับ อยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี ของ บิ๊กจอร์จ add ไลน์หา บิ๊กจอร์จได้เลยนะครับ สนใจเข้ากลุ่ม ไลน์ บิ๊กจอร์จนะครับ J O W S underscore แปดสิบแปด นะครับไลน์ส่วนตัว บิ๊กจอร์จ add ไลน์หา บิ๊กจอร์จได้เลยนะครับ ถ้าสนใจเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ของ บิ๊กจอร์จครับ เข้าฟรีนะครับ กลุ่มของ บิ๊กจอร์จสำหรับวันนี้ บิ๊กจอร์จก็ต้องขอตัวก่อนแล้วกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับ บิ๊กจอร์จด้วยนะครับ สวัสดีครับ